ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารถออกไปขี่วนไกลๆสักเที่ยวนะครับ ไกลในที่นี้ก็น่าจะอยู่สักประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ โลนะฮะ ดูก่อนว่าไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงเนาะ ผมก็จะเอารถออกไปวอร์มซะหน่อย เพราะว่าไม่ได้ขี่เลยดู <laughs> ฝุ่นจับเยอะมากเลยนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วก็อยากจะหาเวลาออกไปขี่ใช้เวลากับเขาบ้างนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจะงอแง อุปกรณ์ต่างๆ อาจจะงอแงได้นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็มีการเปลี่ยนอุปกรณ์ชุดเสียงผมนิดนึงนะ ผมใช้ ดี เจ ไอ ไมค์ติดที่คอนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ ดีไม่ดีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นับ สาม สอง หนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปแหละ เป็นการเอารถออกมาขี่ล้วนๆเลยนะ ไม่ได้ขี่รถออกมาแบบนี้นานมากนะครับ ฝุ่นจับสุดๆไปเลยนะครับ ได้แต่สตาร์ทแล้วก็วอร์มขี่วนอยู่รอบๆคอนโดนะฮะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่พอโตขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะมี เหตุผลในการขี่น้อยลงเหมือนผมนี่แหละ แต่ผมก็ยังเก็บไว้นะครับ ในขณะที่เพื่อนๆหลายๆคนที่ผมรู้จักเนี่ย บางคนไม่มีเวลาขี่เขาก็เลือกที่จะขายไปเลย แต่ว่าผมทำใจขายไม่ได้อะ เก็บไว้เจ็ดปีแล้วยังรักเหมือนเดิม โอ้ cbr วิ่งแก๊ป โคตรเท่ ไม่ได้ลงถนนนานฮะ อาการก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงนี่ผมตื่นเต้นอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าในกล้องผมแสดงออกว่าตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน แต่ตื่นเต้นนะครับ ไม่ได้ลงถนนด้วยมอไซค์แบบนี้นานมาก มีเหตุให้ใช้รถยนต์ในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะ มอไซค์ไม่ได้แตะไม่ได้จับเลยนะครับ ทำได้แค่วอร์มในทุกๆวัน แล้วก็บางทีก็ขี่วนรอบๆคอนโดนะครับ แม่อยากหาที่วนและแซดแรงๆจังเลยอ่ะ อยากรู้ว่าหลังจากไม่ได้ใช้มานานเนี่ย เครื่องมันสมรรถนะมันสึกหรอลงบ้างหรือเปล่านะ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับ รอบล่าสุดเนี่ย น่าจะสักประมาณช่วงต้นปี ระยะเวลาผ่านมาประมาณ กำลังจะหกเดือนแล้ว ผมไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะ ผมใช้ไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โล หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องมารอบล่าสุด โอ้โห น้ำตาจะไหล น้ำมันเครื่องเขาก็มีอายุของเขาอะนะครับ เอ้ยจ้าขี่เข้ามาในซอยแล้ว เดี๋ยวแวะทำธุระนิดนึงแล้วเดี๋ยวออกไปวนกันต่อ เฮ้ย รถเรามันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่เลย ไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับ แวะมา กินลมชมวิว เสพธรรมชาติกันสักนิดนึง วู้ แม่ feel แบบนี้มันต้องขี่ motorcycle มาดูใช่ไหมทุกคน โคตรดีเลย โอ้โห ไม่มีแดดเลยแบบบรรยากาศอุ่นๆนี่มันดีมากเลยนะ ฝั่งตรงข้ามคือ สภานะ รัฐสภาใหม่ แม่ ผมเลยชอบวิวตรงนี้มากเลย สดชื่น ก็ตอนนี้เสร็จธุระแล้วนะครับแล้วก็ไปเสพธรรมชาติเล็กๆน้อยๆมาแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อโหจอดซะชิดเชียร์พี่ <laughs> เอาซะ เอาซะผมขึ้นไม่ได้เลยอึ๊บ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 อ่ะไปเราไปกันต่อเอาถุงมือไม่ได้ใส่ด้วยลืมไม่เป็นไรไปละไปแบบนี้ละ ถุงมือใส่กระเป๋าไปแล้วนะ หลังจากที่ไม่ได้เอาออกมานาน ได้ออกมาวนเล็กๆน้อยๆผมก็สบายใจแล้วปกติผมก็จะมาทำธุระที่เนี่ยบ่อยๆนะครับแต่ว่ามาด้วยรถยนต์นะพักหลังๆไม่ได้เอา motorcycle ออกมาแต่อย่างใดข้างหน้าผมนี่ แซด สี่ร้อยป่ะฮะ โอ้สวยจัง ไม่ค่อยได้เห็นเลยอ่ะใช่ตัวใหม่ป่ะวะ ไม่ค่อยได้เห็นบนถนนเลยแอบตามก่อนแอบตามก่อนผมเลยอยากเห็น แซด ห้าร้อยบนถนนจริงๆเลยนะฮะ แซด ห้าร้อยนี่หายากกว่า แซด สี่ร้อยอีกนะ ออกขวาไปเลยพี่บ่าว ไปเลยพี่ชายไปดิ วู้ฮู้ไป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 เออ ไป เราไหนๆก็ออกมาวนละตามตะคุ่มตะคุ่มเขา ไม่ตามดีกว่าเหมือนเขากดดันอะไปดีกว่าแซงละ <laughs> เหมือนเขากดดันอะขอโทษนะครับถ้า มีโอกาสเห็นคลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะกดดันแต่อย่างใดเห็นรถสวยดี หลังจากกลับรถตรงนี้นะครับรถน่าจะพอให้ได้เร่งสูบฉีดน้ำมันกันสักนิดนึงนะฮะแอบมองกระจกหลังก่อน พี่ แซด สี่ร้อยตามมาไหมเพื่อเราจะได้ขี่เล่นไปในทางเดียวกัน ไม่มาแฮะ ไปคนเดียวก็ได้ ไปแล้ว เมื่อกี้ขาขี่มาขี่ช้านะครับ ว่ารถจะเยอะๆนิดนึงตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่แหละ ให้เครื่องยนต์ได้ทำงานบ้างนะฮะ ไม่งั้นเครื่องยนต์เขาจะ เดี๋ยวมันจะสึกหรอสึกหรอด้วยน้ำมันเครื่องที่เวลาเราจอดนานๆนะครับมันจะ มันจะเรียกว่าอะไรมันจะแยกตัวกับสิ่งที่มันอาจจะมีปนเปื้อนอยู่ในน้ำมันเครื่องนะฮะ สิ่งที่ปนเปื้อนอยู่มันจะลอยขึ้นมา แล้วเวลาเราสตาร์ทเครื่องรอบต่อไปเครื่องจะอาจจะมีสิ่งที่ปนเปื้อนเข้าไปวิ่งแล้วก็ไปทำให้มันสึกหรอได้ เราต้องออกมาวอร์มกันบ่อยๆ เอาเลนไหนพี่ชายขอเลนหนึ่งนะ ฉันไปทางนี้ก็ได้ เฮ้ยชึบน่าจะไม่ค่อยได้ขี่เร็วแล้วแหละ <laughs> ตรงนี้ฝาท่อเยอะ จริงๆก็ผมไม่รู้ว่าในภาพมันดูเร็วหรือเปล่าจริงๆไม่ได้เร็วหรอกผมแค่พยายามหาจังหวะเร่งเครื่องให้เครื่องยนต์มันได้ทำงานบ้างนะครับ โอ้โหฝาท่อตรงทางโค้งไม่กล้าเร่งเลย เอาซี่โอ้ ไปกันต่อ ในคลิปไม่รู้ภาพมันออกมาเร็วหรือเปล่านะแต่จริงๆผมไม่ได้ขับเร็วนะครับดูเหมือนขับเร็วใช่ป่ะแต่จริงๆไม่ได้เร็วหรอก แค่แบบเร่งให้เครื่องมันได้ทำงานแค่นั้นนะฮะ วู้ แซด เอ็กซ์ หกจอดโคตรเท่เลยพี่ชาย ถ้าเราเรียกทุกคนว่าพี่ชายเราก็จะกลายเป็นเด็กเสมอนะฮะจำไว้ <laughs> อ่าสดชื่น ขี่แค่ร้อยเดียวก็สดชื่นแล้วนะฮะเราไม่จำเป็นจะต้องขี่กันเร็วๆอะไรขนาดนั้นนะครับอันตราย ว้า อ่า สดชื่น ฮึบ ไม่กล้าเทโค้งเพราะว่ายางฉันเก่าแล้วเดี๋ยวแหก เฮ้ยชื่อ โค้งนี้เมื่อก่อนผมชอบมาหัดเทนะครับถึงมันจะมีอีเส้นแดงๆที่พื้นชวนลื่นนี่ก็เถอะแต่ก็จะเอามาหัดเทหัดให้ได้ฟอร์มอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ ด้วยวัยด้วยอายุอานามก็ไม่ไม่ไม่ควรทำแบบนั้นแล้วนะฮะยางก็ไม่ได้ใหม่แล้วด้วยอันตรายนะครับ เราขี่เอา feeling แล้วนะฮะตอนนี้หมดวัยที่จะออกไปห้าวเง้นๆแล้วตอนนี้ขี่เอา feeling อย่างเดียว ชุบ แม่ motorcycle นี่นะฮะเวลาเราไม่ได้ขี่นานๆแล้วกลับมาขี่อีกครั้งนึงเนี่ย บอกเลยว่ามันให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยอ่ะ ใครไม่ขับไม่เข้าใจดีทุกอย่างเลยยกเว้นตอนฝนตกอย่างเดียวนะครับ motorcycle เนี่ย ชื้อ ไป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  โอ้ยรถอะไรอ่ะบริการล้างแอร์ว้าวเดี๋ยวนี้มาเป็นมอไซค์เลยอ่ะ โคตรเท่ เหมือนผมอยู่ในเขาอ่ะ เห็นอะไรก็ตื่นเต้นไปหมดใกล้ถึงที่หมายปลายทางของผมแล้ววนวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับออกมาวนรวมๆก็น่าจะได้ เวลาอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้ถือว่ารถพอได้ทำงาน ได้หอมปากหอมคอนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาทำ review รถผมหลังจากที่ใช้งานมาเจ็ดปีนะฮะว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับก็ยังไงก็ฝากกด like กด subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอรถติด ไม่ใช่รถติดรถจอด สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี